สหกรณ์แปลว่า การทำด้วยกันหมายถึงผนึกกำลัง ผู้ทำงานเกี่ยวข้องกัน กระทำงานที่เกี่ยวข้องกันนั้น ให้พักพร้อมกันทุกด้าน และต้องกระทำงานนั้น ด้วยความรู้ความสามารถ ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความเมตตา หวังดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันและกันด้วย จึงจะเป็นสหกรณ์แท้ ซึ่งมีแต่ความเจริญก้าวหน้า และอำนวยประโยชน์ที่พึงประสงค์แต่ฝ่ายเดียว ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด คณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์ บริการเหนือความคาดคิด พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด เสนอรายงานกิจการประจำปี 2566 ณ ห้องคอนเวนชั่นฮอลล์ โรงแรมเทพนครแอนด์อันวาเรส อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ นับตั้งแต่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด จดทะเบียนก่อตั้งครั้งแรกตามพระราชบัญญัติสหกรณ์พุทธศักราช 2471 เมื่อวันที่ 19 มิถุนายน พุทธศักราช 2504 และดำเนินธุรกิจในวันที่ 17 กรกฎาคม พุทธศักราช 2504 มีสมาชิกแรกตั้งสหกรณ์จำนวน 489 คน ผลกำไรในปีแรก 4,491 บาท 96 สตางค์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด บริหารจัดการอย่างมีระบบ ช่วยเหลือสมาชิก ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น เป็นเวลาถึง 60 ปี จึงเชื่อมั่นได้ว่าเป็นสถาบันการเงินชั้นนำ ที่ได้ผ่านการประเมินตามโครงการสหกรณ์สีขาว ด้วยธรรมาภิบาลระดับกรม เป็นเครื่องมือยืนยันได้ว่ามีความมั่นคงและดีเลิศด้านการบริหารจัดการธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ตั้งอยู่เลขที่ 36/100 ถนนอินจันนรงค์ ตำบลในเมือง อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด บริหารงานภายใต้การนำของ นายประเสริฐบุญเรือง ประธานกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด คณะกรรมการชุดที่ 61 นายสนองกาญจนการุณ ผู้จัดการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด และเจ้าหน้าที่ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด วิสัยทัศน์สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด เป็นสถาบันการเงินชั้นนำ มีมาตรฐานเป็นสากล มุ่งมั่นให้บริการที่ดี มีคุณภาพ ตอบสนองความต้องการของมวลสมาชิก ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงบนพื้นฐานตามหลักของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ใช้พันธกิจความเข้มแข็งในสหกรณ์ให้เกิดความเชื่อมั่นแก่สมาชิกและองค์กรอื่น พัฒนาประสิทธิภาพการให้บริการแก่สมาชิก มีการบริหารจัดการที่เอื้อต่อการดำรงชีวิตให้สมาชิกมีคุณภาพชีวิตที่ดี อยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข ปัจจุบันมีจำนวนสมาชิก 19,757 คน สมาชิกสมทบ 7,176 คน รวม 26,933 คน สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้จัดทำแผนพัฒนาประกอบด้วยยุทธศาสตร์ที่ส่งผลต่อการพัฒนาประสิทธิภาพ สร้างความเข้มแข็งช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อการสร้างภาพลักษณ์องค์กรให้โดดเด่นเป็นแบบอย่างที่ดี ได้รับความไว้วางใจจากสมาชิกทำให้กิจการของสหกรณ์ในปีที่ผ่านมาประสบความสำเร็จเป็นอย่างดียิ่ง นับเป็นความสามารถของคณะกรรมการดำเนินการ ผู้ตรวจสอบกิจการ ฝ่ายจัดการ ซึ่งจะเห็นได้จากทุนดำเนินงานมีอัตราการเพิ่มขึ้นในปี 2566 จำนวน 30,555,295,658 บาท 92 สตางค์ ทุนเรือนหุ้นในปี 2566 จำนวน 13,694,113,620 บาท เงินฝากในปี 2566 จำนวน 11,452,896,472 บาท 23 สตางค์ และกำไรในปี 2566 จำนวน 1,083,817,807 บาท 82 สตางค์ ผลการประเมินผ่านโปรแกรมเตือนภัยทางการเงิน CFSOR SS จัดทำโดยกรมตรวจสอบบัญชีสหกรณ์ ซึ่งมีจุดมุ่งหมายเพื่อแจ้งระดับการเฝ้าระวังสู่การเตือนภัยทางการเงินให้กับสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ซึ่งสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด จัดอยู่ในระดับสีเขียว คือระดับวิเคราะห์และเฝ้าระวังปกติ โครงสร้างเงินทุน แหล่งที่มาของเงินทุน หุ้น 45% รับฝาก 37% เงินกู้ 8% ทุนสำรอง 5% อื่นๆ 5% แหล่งที่ใช้เงินทุนให้กู้ 98% เงินฝาก 2% สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้ดำเนินการบริหารงาน โดยคณะกรรมการชุดที่ 61 ใช้หลักการบริหารงานแบบการมีส่วนร่วม และวิธีการทำงานที่หลากหลายไปสู่เป้าหมายในขอบข่าย การบริหารและนโยบายเดียวกัน ได้พัฒนาการบริการแก่สมาชิกอย่างมีประสิทธิภาพ สร้างความเข้มแข็งให้องค์กร ให้การช่วยเหลือเกื้อกูลด้านเศรษฐกิจ และช่วยเหลือกิจกรรมสาธารณประโยชน์ สร้างผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับความสนใจจากหน่วยงานอื่น เข้ามาเยี่ยมเยือนอาทิเช่น สหกรณ์ออมทรัพย์ครูราชบุรี สหกรณ์ออมทรัพย์ครูตราด สหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครหาดใหญ่ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูพิจิตร สหกรณ์ออมทรัพย์ครูระยอง สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสระแก้ว สหกรณ์ออมทรัพย์ครูสุรินทร์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้จัดกิจกรรมในชุมชนสร้างบุญและคุณค่าทางสังคม ร่วมเป็นเจ้าภาพพิธีทอดกฐินสามัคคี ร่วมกิจกรรมวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี กิจกรรมมอบเงินผู้สูงอายุ งานประเพณีวันสงกรานต์ มอบเงินสนับสนุนกิจกรรมสหกรณ์โรงเรียน มอบทุนการศึกษาบุตรสมาชิกสหกรณ์ มอบเงินสนับสนุนให้แก่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมการแข่งขันกีฬาวันสหกรณ์แห่งชาติประจำปี มอบเงินสนับสนุนการดำเนินงานของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดบุรีรัมย์ มอบเงินสนับสนุนการดำเนินงานของโรงพยาบาลบุรีรัมย์ มอบผ้าห่มที่จังหวัดน่าน ส่งเสริมสนับสนุนให้สถานศึกษาจัดกิจกรรมพัฒนาแหล่งน้ำในชุมชนและสถานศึกษา จัดกิจกรรมสหกรณ์ปลูกป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ณ เขตสวนป่าห้ามล่าสัตว์ป่าลำนางรอง อำเภอโนนดินแดง จังหวัดบุรีรัมย์ กิจกรรมทำบุญเข้าพรรษา ปลูกป่ารักษาสิ่งแวดล้อม ณ วัดป่านกกระเรียน ตำบลสนวน อำเภอห้วยราช จังหวัดบุรีรัมย์ จากการขับเคลื่อนในทุกๆด้าน ส่งผลให้สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้รับรางวัลผลงานดีเด่นแห่งชาติได้แก่ 1. รางวัลสหกรณ์สีขาว ด้วยธรรมาภิบาล ประจำปีงบประมาณ 2561 ถึง 2563 จากกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ระดับดีมาก 2. มีผลการประเมินชั้นคุณภาพการควบคุมภายในสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ 30 กันยายน 2562 ถึง 2566 สรุปการประเมินจัดชั้นคุณภาพดีมากทุกปี 3. มีผลการจัดมาตรฐานสหกรณ์ประจำปี 2563 ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ระดับดีเลิศ 4. มีผลการจัดมาตรฐานสหกรณ์ประจำปี 2564 ผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ระดับผ่านมาตรฐานของกรมส่งเสริมสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์ 5. รางวัลนักสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นประจำปี 2563 ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด สาขานักปฏิบัติการ กลุ่มที่ 1 ผู้จัดการ 6. รางวัลสหกรณ์ที่มีผลการจัดระดับมาตรฐานสหกรณ์ระดับดีเลิศ 5 ปี ติดต่อกัน ปีงบประมาณพุทธศักราช 2560 ถึง 2565 จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ กรมส่งเสริมสหกรณ์ 7. รางวัลศูนย์ประสานงานดีเด่น ด้านคุณภาพ ประจำปี 2562 จากชุมชนสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด 8. รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ดีเด่นประจำปี 2564 ประเภทด้านบริหารจัดการ ชุมนุมสหกรณ์ออมทรัพย์แห่งประเทศไทยจำกัด 9. รางวัลบุคคลดีเด่นที่ทำประโยชน์ให้กับขบวนการสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร ฝ่ายจัดการและสมาชิกสหกรณ์ สหกรณ์แห่งชาติ ประจำปี 2565 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ กลุ่มส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ 10. รางวัลสหกรณ์ดีเด่นระดับจังหวัด 11. รางวัลสหกรณ์ที่มีความเข้มแข็งระดับชั้นหนึ่ง และมีประสิทธิภาพในการจัดองค์กรควบคุมภายในระดับดีมาก 12. รางวัลสหกรณ์ที่มีการส่งเสริมใช้ธรรมาภิบาลในสหกรณ์ประจำปี 2566 รางวัลสหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์จำกัด ได้อุทิศและให้ความร่วมมือเป็นสหกรณ์ออมทรัพย์ครูต้นแบบ ตามโครงการแก้ไขปัญหาหนี้สินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ของกระทรวงศึกษาธิการ ในนามของคณะกรรมการดำเนินการ และเจ้าหน้าที่สหกรณ์ออมทรัพย์ครูบุรีรัมย์ ขอขอบคุณสมาชิกทุกท่าน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา หน่วยงานที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการส่งเสริมให้สหกรณ์ประสบความสำเร็จเป็นสถาบันการเงินที่มีความมั่นคงเคียงคู่ อยู่กับเราอย่างยั่งยืนตลอดไป